อ่ะมาเลยค่ะ เครื่องเล่นที่โคตรเสียวนะคะ ดิฉันขอตัวนะคะอันนี้ไม่รับประทานค่ะ <laughs> ลูกหลัวขึ้นไปแล้วค่ะ <laughs> มันเสียวดีจริง ดูสิดูสิห้อยหัวห้อยหางกันโอ้ยนอนนอนเครื่องเล่นสุดยอดโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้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 ยจ้ะโอ้ยจ้ะเอาเอา เอาดิ นี่มนุษย์นะมันเข้าใจหาของเล่นกันนะ <laughs> สุดยอด อ๋อ อ๋อ วิ่งหัววิ่งเวียนตามเลยนั่นแต่มันก็สนุกนะคนที่ชอบอะไรที่ adventure แบบนี้นะ สมควรจะเล่นแบบนี้ค่ะลูกสาวดิฉันนะคะน้องไหมชอบมากค่ะไอพ่อมันไม่อยากขึ้นไปหรอก แต่ทีนี้ <laughs> ต้องตามใจลูกค่ะอ่านนี่ นี่สุดยอด <laughs> มันอีกแบบนึง แต่ครูแองเจิ้ลขอตัวนะจ๊ะไม่เล่นนะคะเครื่องเล่นเสียวๆประมาณนี้นะจ๊ะแต่เขาวัยรุ่นนะคะเหมาะสำหรับเด็กอายุ5 ขวบค่ะ ดิฉันเกินวัยนะคะ <laughs> โอเค มาอัปเดตให้ดูกันนะจ๊ะสนุกจ้ะ